อยู่กับผมอาร์เฟดี้นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกมกับ ใครนะครับ
สวัสดีครับมาอยู่ผม
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับมาอยู่ผมคุณเปาครับและคุณอาร์ตเปิดโหมดแล้วคุณอาร์ต
ครับ แต่ผมไม่มีเซิร์ฟเลยครับ
ช่างครับเล่นไม่ต้องเล่นเอามาต้องไม่ต้องเดี๋ยวเล่นเซิร์ฟผมก็ได้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวผม ขอเปลี่ยนตัวอักษรก่อนแป๊บ
เร็วครับเร็วครับ
รออยู่ครับ
มาแล้วนะครับ
เอาไป เข้าไป จะได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่
โอ้ อาอ้อไก่มากเลยสวัสดีครับ อาร์ต
เดี๋ยว
เราจะถ่ายคลิปผมจะเล่นคลิปกลางวันครับ
มา นะครับ
เดี๋ยวดูผมว่าเดี๋ยวผมจะ
ไปแล้ว
นี่พี่คิงครับพี่คิง
โอ้
โอ้โหตัวนี้ก็ไปครับ
เอาเข้า
ไปสนใจครับ
ไม่ต้องไปสนเอ้ยปิดประตูก่อน
ไม่มีอะไรเลยครับ จะปิดทำไม ไอ้คนนี้บอกว่าเก่งครับ
เดี๋ยวมอนเตอร์เข้า
ตอนนี้เราไปดูปิดเลย
ประชุมกันเป้าประชุมกันเป้า
นี่ครับจะมีตรงนี้ชมวิวจะมาดูหนังกันนะ
เราไม่มี เราจะไปดูหนัง
ดูหนังกัน แต่ได้ไอ้เหี้ยใครมาวะ โทษทีนะครับคำหยาบแล้วก็มีนะครับ
แบบมุมไงไอสัตว์ โอ้คำหยาบมีแล้วเราเจอ
โทษทีนะครับคุณอาร์เริ่มพูดคำหยาบแล้วนะ ทีเลยไอ้เหี้ยเด็ดแม่พ่อใจเสด็จแม่ไหนว่าซอมบี้ไอ้เหี้ย โทษทีครับโทษทีนะมันก็คำหยาบคำหยาบ
<laughs> โอ้ย โอ้ย
อย่าหาเรื่องกันแล้ว
ตอนนี้ครับ เราจะทำอะไร
แม่งเอายากมันทำยากนะโอ้โห มันได้ก็ตัวตัดเด็ดเชื่อ ผมอยากรู้จริงว่า พี่ขวัญพี่เต้อะไรพี่ขวัญกับพี่เต้ เขาพี่ขวัญกับพี่เต้พี่พี พี่เต้เจเคอะไรเงี้ยครับเขาเล่นกันได้ไงอ่ะโหโคตรอยากเล่นครับ
โอ้คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
อยากเล่น อยากเล่นกับเขามากเลย
คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าจะเล่นกับใครนะครับ
ก็อยากเล่นกับ
โอ้ตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วใครก็ได้เอาข้าวมาให้ท
โอ้ผมีมีทั้งสองเรื่องเลยนะคุณอาร์ต
หิวข้าวแล้ว สัตว์
มันต้องมีคำพูดคำตอบเลยขอโทษนะ
โอ้ย เข้าไปด้านในได้ไงวะ
ไอ้โง่เอ้ยเขา
หิวข้าว จะไปเอาข้าว ก็ทุบกระจกออกไง
โอเคนะที่มันตุด
อ๋อ
ถ้าใค
ต้นนั้นเหรอปลูกต้นไม้
รได้เป็น ถ้าใครเป็นมด
โอ้ยผมหิวข้าวแล้ว
จะมีผม ขอขอบคุณนะครับที่เขามาทำมันนี้โอ้โหดีมากนะครับ
หิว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 
เฮ้ยอ่ะ
หิว
เหี้ยสัตว์อีกแม่
หิว
หิวอะไรอีกโอ้โหเหี้ย
เอาไป ปลูกเลย
หิว
แครอทอะปลูกไว้อันหนึ่งแล้วกินเรียบร้อย เข้าไปด้านในแป๊บหนึ่ง
โอ้ no
เออ
ไอ้อาร์ไม่ช่วยปลูกเลยอะไรวะ
เปล่าเปล่า มันหมดแล้วเนี่ยอันปลูกให้อันหนึ่งเนี่ย
ไอ้บ้าเลย ไป นะ
ไปกันครับท่านผู้ชม
วันนี้จะมากันเดี๋ยววันนี้จะมากระโดดแล้ว
ว่ายน้ำกันเถอะครับ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยใครตีวะ ตี
อุ้ยเหี้ยกระดูกตัวที่มันกระโดดไล่ล่าอยู่ครับ
ยูสบุรี
ยังต้องไล่ล่าอยู่ไม่ต้อง
ไล่
ไอ้เหี้ยกำลังไล่ล่าเลย
ล่า ไล่ล่าเหรอครับ
ตอนนี้ครับข้อมูลประจำข้อมูลมันเป็น ไอ้เหี้ยอ่ะเหี้ย ตอนที่เราจะเรียนได้รู้จักเลย
โอ้โหจริงนะครับ เขาเล่นจริงนะครับต่อยจริงด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย
ต่อยเต็มนะครับ โอ้
ผมอยากเห็น คนที่โพส คนที่ชอบคนที่ผักชอบบอก คนที่ด่าชิคกี้พายนี่เลยค่ะ แม่งอะไรเหี้ยมาก
จริงแล้ววะ
โอเคนะตัวที พูดเล่นนะน่าเลยไอ้อาร์ตเขาบอกพูดเขา ถ้าคุณอาร์ตได้เห็นคุณอาร์ตจะชอบมากเลยนะครับ
ยังไงวะ
ดูเอาเองกันไอ้ควาย โอเคไม่ดูไอ้เหี้ยสัตว์แม่สัตว์แม่
อ๋อแม่ไปกันแล้ว กูไปบ้างอีกคน
ตามกูมาพ่อเลย
แยกย้าย แยกย้ายโอ้สนามฟุตบอลเหรอเนี่ย
ไปไป
ไม่ เข้าห้องตัวเองดีกว่าวะ ตอนนี้เรายังไม่มีของเลยครับ โอ้ยไม่ได้ PVP ดิวะ ก็ไอ้ กูหิวข้าว
ไม่ข้าวเยอะเลย คุณมีแค่13 อัน
ว้าว สุดยอด
กับอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ เรียกอะไรไม่รู้เรียกอะไรไม่รู้ว่าตัวเคี้ยนะ มีตัวเคี้ยอยู่12
ตัว
อันนะ
มีตัวเฮียเหรอโอ้ยพูดผิด เผลอพูด
ความเคี้ยแค่มีคำหยาบ เรียบร้อยแล้ว
หิวอยู่
ไปดูเรื่องมีใช่ไหม มีเนี่ยไอ้อาร์ต
โอ้ย
มันกินกูมีเนี่ยเอาแครอทมาปะ
ไม่หิว กูอยากเอาปลากระเป้ามาให้กินนะเว้ยเดี๋ยว กูตาย กูตายเลยทีเดียว กูเคยกิน ปลากระเป้าแล้ว
เอามึงจะปาปากระเป๋าจากอะไรวะ
กูกินคนเดียว อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันทาน
อันนี้จะมาแอบ
ตันดิวะ
เราจะมาแอบ
ประตูทางตัน
อาร์ตนะไม่มีก็จะดู
เล่นตามสบายนะครับ ว้าว ผมจะกระโดดตึกตายดีไหมไม่เอาอะ จบ
เราสีเราเล่นเลยนะ
อ้าวผมออกเกมเฉยขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
เข้ามาในเหี้ย
ขอโทษนะท่านผู้ชมไม่ได้ตั้งใจ ผมเข้าใหม่เลย
เหี้ยเอาไม่ได้เหี้ย
ออกไม่ได้เหรอ
เอาไม่ได้เหี้ยควาย
โอ้ my god แม่เล่นคนเดียวแล้ว
อาร์ตมึงอยู่
อยู่คนเดียว
ผมขอฝากบอกพี่แชมป์ คุณเลยนะพี่แชมป์ พี่แชมป์ตอนนี้ผมติดตาม้พี่แชมป์
ตอนนี เอาอะไรดีอะครับ
ผมชอบพี่แชมป์มากเลยพี่แชมป์ชอบติดตามพี่แชมป์ ไอ้เหี้ยอาร์ตผมโคตรชอบพูดเลย ผมชอบพูดเรื่องเหี้ยไอ้เหี้ย
นี่ตอนนี้ยังพูดเลย เดี๋ยวไปผมไปเอาแมป
ผมชอบพี่แชมป์มากครับพี่แชมป์ โตไปเราจะเป็นนัก ผมจะเป็นนัก เทนนิสได้เพื่อจะเอาไม้เทนนิสแต่มาตีหัวพี่แชมป์นะ ต้องหวังฝากอนาคตสำหรับผมแน่นอนพี่แชมป์ แล้วพี่จะรวย น่าเสียมากเลย
เออ เออจิตนะ
โรคจิตกระโดดตึกตาย
กระโดดตึกตายโว้นี่ตอนเราไม่ได้เข้าเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยอาร์ตมึงทำอะไรนะฮะ
โหลด skin สร้างโลกตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาอยู่
มึงจะได้คน มึงจะได้คนอื่นเหรอไอ้เหี้ยอะไรไม่บอกกูสัตว์
โอ้ยลืม
ดูนะครับผมจะสู้กับไททัน เอาละมาสู้กับแม่มาดูมันมา เป็นแม่
Toy Story ทอยหมาหมอย
แม่
ตอนนี้ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างนะครับผมจะมา เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหา แบบก่อนแป๊บหนึ่ง
ถ้าผมตี อันนี้จะได้เพชรนะผมขอจบ ถ้าผมตีอันนี้จะได้เงินนะผมขอจบ part นี้เลยนะ โอ้ผมแค่นี้ตีได้หนักแค่ไหน
ผมจะโหลด PVP ไว้ก่อนนะครับ เผื่อเวลาว่างจะได้เล่น PVP กัน แต่ดีว่าจุลศิษย์เวิลด์ไม่เอา ไม่เอา Star Wars ไม่เอาเล่นมาแล้วหมดเลย
นี่นะครับ แล้วขอให้ตัวเองขอให้
อุ้ย
หมด
ระบบสุริยะ ว้าว
มา
ดาวน์โหลดเลย ระบบสุริยะ PVP ตอนนี้เราเข้าเกม Minecraft ได้แล้ว เข้าดีกว่า แต่ไม่ต้องใช้อักษร
ผมขอจบ part นี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่มาติดตามผมกดไลค์กดแชร์กดไลค์
ขอบคุณครับท่านผู้ชม ตามผม กด แชร์กด subscribe